สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเป็นเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์ฟอร์จัดเต็มนะสามคู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะ
ฝากและแอดใหม่ของเราด้วยแอดตูนสามสามนั่นเองนะฝากไปด้วยนะแอดตูนสามสามนะจ๊ะ
อ้าววันนี้ค่ำคือวันเสาร์นะครับไปดูกันที่ฟินแลนด์ไวเคาส์ลีกาลีกก่อนกันละกันห้าทุ่มตรงลาติดวลกับอิลเวสนะครับลาติชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองฟอร์มเดียวกับอิลเวสเลยจากห้านัดหลังสุด head to head อิลเวสดีกว่าเล็กๆเท่านั้นเองชนะสองเสมอสองแพ้ลาติไปหนึ่งจากห้าเกมล่าสุดที่ดวลกันตัวเล่นครับลาติในบ้านวันนี้ปาโบอันดราเดออสโซคอสคีเนนและกองหน้าอย่างมิเชลโลเปสนะครับส่วนอิเวสนะครับมีทางด้านของอาโปมาเอนปาโดนี่อาริฟีและตัวรุกใช้มาริอุสโซเดเบกนั่นเองนะคู่นี้อิเวสบุกไปบังคับชนะห่างสองประตูแฟนเยเฮได้หนึ่งประตูไม่พอหูอื้อข้างหนึ่งซึ่งจะทำแล้วเยอะเกินไปฟอร์มหลังก็พอกัน head to head ก็สูสีวันนี้ออกเบียดเบียดเนี่ยเผลอๆแบ่งแต้มด้วยซ้ำนะครับมองเจ้าถิ่นนะลาติ ไปต่อที่ยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับห้าทุ่มตรงคู่แรกนะสวิตเซอร์แลนด์ดวลกับอิตาลีสวิตชนะหนึ่งเสมอสองในทัวร์นาเมนต์นี้นะส่วนอิตาลีชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งฟอร์มใกล้เคียง head to head ก็สูสีครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันเสมอไปสี่เกมและเป็นอิตาลีชนะเกมเดียวนะตัวเล่นครับสวิตเซอร์แลนด์วันนี้มาเนลคานชีกานิชาก้าแล้วก็แดนเอนดอยนะส่วนอิตาลีครับอเลสซานโดรบาสโตนี่นิโคโลบาเรล่าแล้วก็เฟเดริโกเคียซ่าคู่นี้อิตาลีบังคับชนะกี่ประตูก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอหูอื้อข้างหนึ่งซึ่งจะทำไปแล้วคู่นี้สูสีมากๆโอกาสเสมอในเก้าสิบนาทีมีสูงเผลอๆยืดเยื้อยาวไปถึงดวลจุดโทษด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นวันนี้มองไปที่สวิตเซอร์แลนด์ ปิดท้ายตีสองนะครับเยอรมันเจ้าภาพดวลกับเดนมาร์กนะเยอรมันชนะสองเสมอหนึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้ครับส่วนเดนมาร์กเสมอมาสามเกมติดแต่ก็เข้ารอบมาได้นะ head to head ก็เท่ากันชนะฝั่งละหนึ่งเสมอไปสามนัดจากห้าเกมหลังสุดที่ดวลกันนะครับตัวผู้เล่นนะเยอรมันวันนี้อันโตโนรูดิเกอร์โทนี่โครสและกองหน้าตัวรุกอย่างจามามูเซล่านั่นเองนะส่วนเดนมาร์กครับโยคิมันเดอร์เซนคริสเตียนเอริกเซนแล้วก็รัสมุสฮอยลุนคู่นี้เยอรมันบังคับชนะหนึ่งประตูแฟนเฮหนึ่งแขนนะสองประตูห่างเมื่อไหร่เฮเต็มๆซึ่งที่นำดูแล้วเยอรมันดูดีกว่าทุกอย่างเลยเดนมาร์กโอ้โหฝืดเหลือเกินเยอรมันเองเท่านี้เน้นๆหน่อยเก็บชัยชนะหนึ่งประตูจะนำว่าพวกเขาทำได้อยู่ที่ว่าจะยิงขาดไปไกลแค่ไหนนะครับมองเจ้าถิ่นและเจ้าภาพนะเยอรมัน สรุปสามทีมเจ้าของเป้าค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้นะครับลาติสวิตเซอร์แลนด์และเยอรมันฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ